มีสองคันนะครับ ตอนนี้ก็คือมี ดี ซี เจ็ดสิบ กับ ดี ซี หกสิบ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ดี ซี หกสิบ นี่รุ่น รุ่นตวงกระสอบนะ ดูดูเครื่องภายใน นะเดี๋ยวคนเดี๋ยวจะพามาดูคูโบต้า รถเกี่ยวข้าวนะครับโอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่เป็นทางเลือกให้กับทุกคนได้ได้เห็น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับยูทูบเบอร์สายลุยพรรธน์พลคนรากหญ้า วันนี้พรรธน์พล อยู่ที่บ้านหนองว่าตำบลงัวบาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม นี่คืออังคารการค้านะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวมือสองนะ มีหลายรุ่นมีหลายคันนะเดี๋ยวคนเดี๋ยวจะพามาดูคูโบต้า รถเกี่ยวข้าวนะครับ รุ่นนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะฮะนี่ คันนี้ หนึ่งตันนะเก็บข้าวได้หนึ่งตันหนึ่งตันเอ็ดหรือว่าตันกว่าๆนั่นแหละทุกคน พาไปดูก่อน เผื่อมีท่านใดที่กำลังลังมองหารถดูดข้าวรถรถเกี่ยวข้าวมือสองคูโบต้าสักคันหนึ่งนะฮะคันนี้ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่สี่แสนสามหมื่นบาทใช่ไหม สี่แสนสามหมื่นบาทมีเล่มพร้อมเรียบร้อย ชั่วโมงชั่วโมงการทำงานสักชั่วโมงครับ
อยู่ประมาณ
ประมาณ
สองพันกว่า
ประมาณสองพันชั่วโมง
ครับ
นี่ครับทุกคน ดูแท็กดูแท็กแท็กนี่ยังดียังใหม่อยู่เลยนะครับทุกคนนี่แท็ก แท็กติดรถหรือว่าเป็นแท็ก
อะไรของครับ
แท็กติดติดรถมาเลยป่ะ
ตัวนี้
น่าจะเป็นแท็กไหมหรือเขาเปลี่ยน
น่าจะแม่นติดรถมา
สองพันชั่วโมงนี้ก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับทุกคน แท็กยังดีนะฮะ สี่แสนสามหมื่นครับทุกคนเอาไปรับจ้างผมว่าสองสามปีนี่ สองปีนี้น่าจะคุ้มเลยนะ แถวบ้านผมนี่รับจ้างไร่ละแปดร้อย ที่นี่ราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ ขึ้นขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปคอนโทรลอุ๊บ นี่ฮะ ไปดูข้างบน ยังไม่ผุเลยนะครับยังไม่ผุเลย อ๋อ อ๋อ เนี่ยถ้าท่านใดสนใจนะครับ หมายเลขโทรศัพท์วางอยู่ข้างล่างนะครับที่ร้านอังคารการค้าบ้านหนองว่า ตำบลงัวบาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับตอนนี้มีอยู่หนึ่งคัน อีกคันหนึ่ง มีสองคันนะครับตอนนี้ก็คือมี ดี ซี เจ็ดสิบ กับ ดี ซี หกสิบ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ดี ซี หกสิบ ไอ้ตัวนี้จะเล็กเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะ
ตัวนี้ร่องสอง
อ๋อตัวนี้เป็นตัวเอากระสอบเอากระสอบตวงน่าจะเป็น น่าจะเป็นรุ่นพัฒนามาจากรุ่นเอ่อ เอส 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 อาร์ เจ สามหรือเปล่า เป็นป่ะที่ว่าตัวน้อยๆคูโบต้าตัวน้อยๆอ่ะ เอส อาร์ เจ สาม ไอ้ไอ้รุ่นรุ่นข้อล่วงไหม
ดีก็ร่วง
รุ่นรุ่นข้อล่วงไหม เดี๋ยวอันนี้เป็นรุ่นตวงกระสอบนะครับยังรุ่นนี้ยังไม่มีอุ้มนะผมผมจะพาไปดูไอ้ตรงที่มันตวงกระสอบนี่ฮะนี่ นี่รุ่น รุ่นตวงกระสอบนะ เนี่ยรุ่นตวงกระสอบ ดี ซี หกสิบ จะใหญ่กว่ารุ่นที่ ช่างป๊อปที่เชียงรายที่ผมรีวิวที่เชียงรายนะ ตัวนี้ราคาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้อยู่แสนเอ็ดครับ
แสนเอ็ด คันนี้แสนหนึ่งหมื่นนะครับทุกคนแสนหนึ่งหมื่นนะครับ
เป็นตัวสปริงเรียบร้อยครับ
ก็คือ บำรุงซ่อมแซมเรียบร้อยพร้อมใช้งาน
ครับตัวนี้ใช้งานได้เลย
พร้อมใช้งานเลยนะครับเนี่ย
ว่าเจ้าของเดิมเขาเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็เอามา
ดูดูเครื่องภายใน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับคันนี้ สนใจก็หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ ที่วางอยู่หน้าจอขณะนี้ โอเคมีรถไถนาอีกพ่อไหมครับ
ได้ครับ
มีเป็น เอฟ ซี ดี ป่ะตัวนี้
อ๋อไอไอตัวนี้ ขามันจำไว้ละ
อ๋อ ตัวตัวนี้ป่ะ
ตัว
เอาทั้งสองเลย
เนี่ย
ขายจะบาทขายไปจะบาท
ตัวนี้ผมคู่นี้ผมขายไปสองหมื่นบาท
โคเป็นโคป่ะ
อ่าลูกค้าทั้ง ทั้ง ทั้งหมดเหรอครับทั้งทั้งภาคเหนือ
บ่ อืมน่าจะเป็นไอ้จังพูดแหละบอกเส้นต้มกำแพงเพชรเหรอซื้อไป
กำแพงเพชร
ซื้อไปขายกันไอ้ร้านไอ้ตะเขียว ร้านไอ้ใช่ร้านบักอัด มาหาซื้อแถวนี้บัด
เนี่ย
เพราะว่าผมก็มาจากอุตรดิตถ์ <laughs> อืม
กำแพงเพชร
โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่เป็นทางเลือกให้กับทุกคนได้ได้เห็นนะครับ ว่ารถไถนาเดินตามคูโบต้ามือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ ของมือสองถ้าท่านใดที่สนใจก็มาดูได้เลยนะครับ ที่อาคารการค้าบ้านหนองว่าตำบลงัวบาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล ฅนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ